อ่ามันจะมีขีดจำกัดในการแต่งตัวแต่งยังไงก็ได้ ใช่แต่งยังไงก็ได้คือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเอง
แบบไหน
ล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่แล้วค่ะทุกคน
การแต่งตัวมันต้องแบบไหนก่อน
ล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่แล้วค่ะ
แบบแบบ
ก็เปลี่ยนกันไปเลยสิ
อ๋อ ยูกิใส่ตัวนั้น
ก็เลยเป็นแม่แม่ครับ
ยูกิใส่เสื้ออ้ายนะ
แม่นๆครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ น่ารักไหมคะ ใครค่ะ
เสื้อ ป๊าป๊าไอ้ต้าคนแก่
เสื้อป๊าป๊าตั้งแก่
ส่วนเสื้อหนูก็อยู่กับเขา
น่ารักอ่ะหนูใส่น่ารักนะ
หนูก็ชอบแบบนี้มันเป็นแบบ oversize ดี
ใช่ไหมเออ น่ารักค่ะ
ต้องให้เราขึ้นเสียงหนูก่อน
ต้องให้ขึ้นต้องขึ้นเสื้อหนูก่อนเออล่าสุดเปลี่ยนเสื้อกันใส่กับอีหลาแล้วค่ะ อุ้ยลูกสาวน่ารักมาก นั่นชอบโอ้ยชอบ สูงหลายพี่น้องค่ะสูงกับจอย
แม่
นางแบบมากเลย
กินตัวแล้วหอม
กินกินใครกินเป็นไงบ้าง
กินหอม
หอมหอมหรือคุยหอม
ช่วงแรกๆกูเราจะค่อย
เอ้ยค่ะ น่ารักค่ะ